โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของระบบ rc วาล์วในรถมอเตอร์ไซค์ เอ็น เอส อาร์ นะครับ Honda เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ หรือตาเหลี่ยมและตากลมนะครับ ทำไมต้องอ่าเป็น rc วาล์ว ทำไมต้องเป็นเรื่องของวาล์วก็คือเกิดอย่างนี้ครับ หลังจากที่ใช้งานมาแล้วแล้วมันเกิดมีปัญหานะครับ ก็คือตัววาล์วของผมเนี่ยมันมีปัญหาก็คือมันเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง ปิดบ้างไม่ปิดบ้างนะครับ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่อะไรนะครับ ปัญหาแน่นอนรถมีวาล์วเนี่ยส่วนมากเนี่ยหลังจากเราใช้งานมาแล้ว แน่นอนครับมันจะต้องมีการสึกหรอแล้วก็มีสิ่งสกปรกไปเกาะที่ใบวาล์วนะครับ ไปเกาะที่ระบบของวาล์วทำให้การเปิดปิดเนี่ยติดติดขัดขัดบ้างนะครับ ทีนี้เราก็จะทำยังไงครับ ก็ถอดออกมาทำความสะอาดอ่าเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู อันนี้ผมถอดออกมาทำความสะอาดไปแล้วนะครับ <coughs> อ่าเวลาถอดก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับสำหรับใบวาล์ว เอ เอส อาร์ นะ เพราะว่ามันจะมีช่องที่ค่อนข้างน้อยนะ คือมันค่อนข้างที่จะพอดีเลยนะ ถ้าเรามือหนักหรือว่ารุนแรงกับมันหน่อยก็มันจะออกยากแล้วมันก็จะติดติดขัดขัดบางทีอาจจะไปโดนเหลี่ยมของพอร์ตบุบบิ่นได้นะครับอ่ะประมาณนี้ อันนี้ถอดมาแล้ว ตรงไหนที่มันทำให้วาล์วมันติดขัดนะครับ ก็จะมีบริเวณนี้สองข้างนะครับ เพราะว่ามันจะถูกหนีบอยู่แบบนี้ ถ้าถ้าตรงนี้มันเขม่าเริ่มเกาะปุ๊บมันก็จะทำให้อ่าบริเวณตรงเนี้ยช่องตรงเนี้ยแคบลงแล้วก็ฝืดติดขัดได้นะครับ แล้วอีกหนึ่งอ่าหนึ่งจุดก็คือบริเวณนี้นะครับ บริเวณช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ในจังหวะเปิดสุดเนี่ยมันจะไปงัดกับงัดกับพอร์ตพอดีเลย มันอ่าจังหวะเปิดเนี่ยเปิดได้แต่เวลาปิดเนี่ยปิดลำบากนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะขอบตรงนี้จะงัดกับช่องพอร์ตในจังหวะปิดพอดี เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้วาล์วเนี่ยปิดไม่ได้นะครับ บางคนรู้สึกว่าอ่ารถบางทีมีกำลังบางทีก็ไม่มีกำลัง อาการแปลกๆ บางทีรอบต้นมาดี หรือบางทีก็ รอรอบอะไรเงี้ย บางทีบางทีมันอ่า เราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ยฮะ คือมันเกิดจากวาล์วนี่แหละบางที เพราะว่ามันเปิดแล้วมันมันไม่ยอมปิด หรือบางทีปิดแล้วมันไม่ยอมเปิดเลยนะ บางทีรอบสูงก็ เร่งจนสุดคันเร่งก็ยัง อ่าไม่แป๊ดสักที แล้วก็บางทีมีอาการสะดุดด้วยในรอบสูงนะครับอ่ะ สาเหตุหลักเลยก็จะมาจากใบวาล์วตัวนี้นะครับ ก็ให้ทำความสะอาดแล้วก็เจียเจียเจียเอาเนื้อเนื้อของใบวาล์วเนี่ยออกสักนิดนึงนะ เจียให้มันออกนิดหน่อย อันนี้ผม เจียออกบ้างเล็กน้อยนะ เพื่อให้มันมีช่องว่างนิดนึง อ่าไม่เยอะแต่ว่า มีช่องว่างพอที่เขม่าจะเกาะแล้วไม่ไป อ่าไม่ไปทำให้ เสียสีกับ ช่อง port ไอเสียได้นะครับ ก็คือถ้ามันเกาะเยอะมันก็ยังพอเปิดได้อยู่ อ่าจากเดิมที่มันพอดีเป๊ะเลยนะ ใบวาล์วเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดีกับ อ่าช่อง port นะครับ อ๋อ Honda ทำมาพอดีมากนะ ก็ผมได้ทำการเจียออกนิดหน่อย ก็คือเจียแบบลูบๆขัดๆนะครับ อ่าบริเวณด้านนี้กับด้านนี้ด้วย เพื่อให้มันไม่ติดขัดอะไรนะ อ่ะ และนี่คือปัญหาของวาล์วที่มันเปิด เปิด เปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะครับ ตัวกลางก็คือเจ้าตัวใบวาล์วตัวนี้ให้ทำความสะอาดแล้วก็ทำอย่าง อ่า ทำอย่างที่ผมทำประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้ <coughs> พอเราถอดมาแล้วเนี่ย การตั้งวาล์วที่ถูกต้องควรตั้งแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่กลับไปแล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดวาล์วให้ดูว่าตำแหน่งที่ถูกต้องและดีที่สุด เหมาะสมที่สุดมันอยู่ตรงไหน นะครับอ่ะเดี๋ยวประกอบก่อน อ่ะโอเค ประกอบเข้าไปแล้ว ทีนี้มาดูตำแหน่งปิดและเปิด ก่อนอื่นเลยดู mark ที่ อ่าเจ้าแผ่น แผ่นดึง ดึงเปิดปิด จะเรียกมันว่าอะไรดี ผมก็ไม่รู้ว่าจริงมันต้องเรียกว่าอะไรนะ เอาเป็นว่า แผ่นล็อกเปิดปิดวาล์วแล้วกันนะ แผ่นล็อกเปิดปิดวาล์ว แกนวาล์ว อ่ะผมจะเรียกมันว่าแผ่นล็อก แผ่นล็อกแล้วกันอ่ะ ไม่รู้มันเรียกอะไรจริงๆแล้วภาษาหนังสือหรือว่า ภาษาในแคตตาล็อก <laughs> ก็เรียกมันว่าแผ่นปิดวาล์วแล้วกันนะ อ่ะ ตำแหน่งนี้ ไอ้เจ้าตัวเนี่ยครับ เจ้าตัว mark ของแผ่นปิดวาล์วเนี่ย ถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้นั่นหมายความว่าวาล์ววาล์วอ่าวาล์วเปิดอยู่นะ เปิดอยู่และเปิดสุด เปิดสุดขนาดไหน เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูปิด ตำแหน่งนี้ เปิดตำแหน่งนี้ อ่ะทีนี้ดูปิดก่อน อ่า ปิดเห็นไหมครับ ปิดนะ พอเปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บ ปิด เปิด ปิด เปิด ปิด เปิด อ่ะ ประมาณนี้ ให้ดูด้านนี้ อันนี้ เอ่อ อันนี้ปิด เปิดปุ๊บ ปิด เปิด ปิด เปิด ปิด เปิด อ่า ประมาณนี้ ทีนี้หลังจากที่เราถอดแล้วเรา อ่า ทำความสะอาดแล้ว ตอนที่ใส่กลับเข้าไปเนี่ย เราควรจะตั้งให้อยู่ในตำแหน่งไหน ก็คือเดิมๆโรงงานเนี่ยเขาจะมี mark ให้ประมาณนี้ ถูกไหม อันนี้คือ mark เดิมนะ เนี่ย mark เดิม เปิดก็คือจะอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่ทีนี้เนี่ย เวลาเราใช้งานจริงเนี่ย มัน มัน มันไม่ได้ตรง mark หรอกครับ เพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยความสึกหรอไม่เท่ากัน อย่าง อย่างของผมเนี่ย เนี่ย ตัวแผ่นล็อกวาล์ว อ่า แผ่นล็อกเปิดปิดวาล์วเนี่ย มันขยับได้นะครับ มันหลวม มันขยับได้แบบนี้ ในขณะที่แกนเนี่ย แกนยังแน่ แกนยังอยู่นิ่งๆอยู่เลย แต่ว่าเจ้าตัวใบแผ่นล็อกวาล์วเนี่ยมันขยับได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย mark มันอาจจะเคลื่อน เนี่ยเห็นไหม มันอาจจะเคลื่อนไปไกลเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ค่อยๆดูเอานะ ของแต่ละรถ อ่า ของรถ อ่า รถของใครของมันนะครับ ค่อยๆดูเอาว่ามันหลวมแค่ไหน ก็เวลาตั้งก็ อ่า ดูให้มันดีๆ กะกะเอานะครับ ถอดเสื้อออกมาแล้วก็มาดูเช็คความสะอาด แล้วก็กะเอาเวลาตั้งนะครับ อ่า ของผมมันโยกได้ประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆ mark โรงงานเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เวลาเราตั้งถ้าของใครแน่นๆหน่อยก็ตั้งให้มันตรงนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้คือตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ ตำแหน่งที่ดีที่สุด อ่า ตัว อ่า ตัววาล์วสังเกตที่รูตรงนี้นะ รู รูข้างในนะครับ ตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือตรงนี้ ถ้า ถ้ามันปิดมากเกินไปปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นแสง เห็นแสงด้านบนตรงนี้นะ บริเวณนี้เห็นไหม อันนี้คือปิด ปิดปกติตรง mark ถ้าปิดมากเกินไป เกิดอะไรขึ้น รั่วนะครับ ตรงนี้รั่วปุ๊บ อ่ะ ดูมองไม่เห็น อ่ะ เห็นไหม อันนี้ อันนี้คือปิด เปิด ปิดมากเกินไป ถ้าปิดพอดีจะอยู่ประมาณนี้ ปิดพอดี ปิดมากเกินไป เลย mark ปิดแบบพอดี mark จะอยู่ประมาณนี้ ปิดมากเกินไปเกิดอะไรขึ้น บางที บางทีเราตั้ง mark แล้วบางทีมัน มันตั้ง เราตั้งผิด หรือตั้ง ตั้งเกิน หรือบางทีตั้งถูกแล้ว แต่บางทีแกน อ่า ไอตัวแผ่นล็อกวาล์วบางทีมันหลวมแล้วมันเกิน mark ไปแบบเนี้ย อย่างของผมเนี่ย ของผมตอนแรกเนี่ยมันมันน่าจะมันอยู่ประมาณนี้มันอยู่ตัว L เลยนะครับแล้วเวลาปิดอ่าเวลาเปิดเนี่ยมันเปิดแค่นี้ บางจังหวะนะ ก่อนหน้าที่จะถอดออกมาเนี่ยหรือบางทีมันเปิดก็เปิดสุดแล้วบางทีปิดก็อยู่แต่อยู่ตรงนี้ก็มี ทีนี้ผมก็เลยถอดออกมาแล้วก็ลองนั่งดูสังเกตมัน อ่าสังเกตในตอนที่ที่ใช้งานด้วยแล้วก็ถอดออกมาดูว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะบางทีเนี่ยรถมันมีกำลังหรือบางทีมันก็ไม่มีกำลัง เพราะไอเพราะไอจังหวะเปิดปิดที่มันไม่ อ่าที่มันไม่สมบูรณ์แบบหรือมันจังหวะเปิดปิดที่มันมีปัญหานี่แหละมันเลยทำให้อ่ารถผมอะมีอาการที่เดี๋ยวแรงอ่าเดี๋ยวมีกำลังเดี๋ยวไม่มีกำลังนะส่วนมากจะมีปัญหาในรอบต้น เพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ในจังหวะปิดปิดเนี่ยบางทีอ่ะ บางทีอ่ะมันปิดมากเกินไป ทำให้ไออ่าไอดีเนี่ยรั่วออกตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยรั่วออกตรงนี้เนี่ย นี่เห็นไหม พอมันมันปิด ไอ ดี ไม่อยู่ปุ๊บกำลังในรอบต้นเนี่ย ช่วงรอบประมาณ สามพัน ไปจนถึง หกเจ็ดพัน เนี่ยช่วงเนี้ยจะรอรอบและไม่มีกำลังเลยครับ เสียงจะเสียงจะดังแต่ท่อแป๊ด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 ออก แต่เมื่อไรก็ตามที่ ที่มันมันโดนจังหวะแบบปิดวาล์วปิดสนิทพอดีนะเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้คือ เออ อันนี้คือมันเปิดมันเปิดเกินใช่ไหมอ่ามันปิดเกินเนี่ย มันปิดเกินเนี่ยเราจะเห็นช่องว่างเห็นไหม แต่พอมันจังหวะที่มันมันปิดพอดีนะ อ่าจังหวะอ่าวาล์วที่มันทำงานปกติเนี่ย แล้วมันอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยโอ้โหรถกำลังดีมากเลยครับ เปิดคันเร่งคือมาเลยช่วง สามพัน ถึงถึง เจ็ดพัน รอบนี่รอบมาดีมากแล้วเสียงนุ่มมากเครื่องนุ่มมาก นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าถ้าบางจังหวะที่มันมันปิดปิดปิดแล้วมันปิดแบบ ปิดเยอะเกินไปจนมันรั่วออกแบบเนี้ย ในจังหวะนั้นเนี่ยรถผมจะไม่มีกำลังเลยแล้วจะเสียงท่อจะออกแป๊ดจะออกจะแป๊ดออกแป๊ดแต่เสียงแต่รถล้อไม่หมุนคือรอรอบมาก นะครับ นี่จึงเป็นปัญหาที่ ทำให้ผมเนี่ยต้องมานั่งส่องใบวาล์วดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม บางจังหวะมีกำลังและบางจังหวะทำไมถึงไม่มีกำลังบางคนบอกว่า ล็อกวาล์วไปเลยจบ มันไม่จบนะครับใครที่มอเตอร์ยังดีอยู่ นะครับระบบ มอเตอร์กล่องวาล์วยังดีอยู่อย่าล็อกวาล์วนะครับอย่าล็อกวาล์ว ถ้ามันติดติดขัดขัดถอดออกมาล้างนะครับทำความสะอาดแบบผม อย่าล็อกวาล์วเด็ดขาด โอเคถ้าคุณ อ่าถ้าคุณใช้รอบสูงตลอดเลยระหว่างการขับขี่เนี่ยโอเคคุณจะล็อกก็ล็อกไปแต่ถ้าคุณขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ในจังหวะคุณเปิดคันเร่งออกจากโค้งหรือเปิดคันเร่งออกจาก เนินหรือลูกระนาดเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง สำหรับใครที่ ล็อกวาล์วเนี่ย คุณก็จะไม่ได้อารมณ์ จะไม่ได้อารมณ์ในรอบต้นแน่นอนผมผมพูดได้เลยว่าคุณจะไม่ได้อารมณ์ความรู้สึกแรงบิดแรง torque ในช่วงต้นช่วง สามพัน ถึง หกพัน รอบตรงนี้คุณจะไม่รู้สึกเลย นะครับรถมีวาล์วมันมันได้อารมณ์อีกอ่ามันจะได้อารมณ์อีกอย่างหนึ่งกับรถที่ไม่มีวาล์วหรือรถที่ล็อกวาล์วนะคือเท่าที่ผมสังเกตอาการอย่าง อย่างละเอียดนะครับคือผมขี่ทุกวันนะ ขี่ทุกวัน ก็ได้สังเกตอาการจนแน่ใจแล้วว่าใบวาล์วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากในใน ในรถที่มีวาล์วนะ ทีนี้ก็อย่างที่พูดมาทั้งหมดนั่นแหละนะ ถ้า ถ้ามันเปิดเยอะเกินไปแบบนี้เปิดเปิดเลย mark เนี่ยถ้า mark มันจะอยู่อย่างเงี้ยถ้าอันเนี้ย อ่าถ้าอยู่ในตำแหน่งเนี้ยถือว่าโอเคเนี่ยมันจะปิดสนิทอ่ามันจะมันจะปิดแบบสนิทพอดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่ mark หรือว่ามันเลย mark มาแบบนี้ มันจะมีช่องว่างทันทีเห็นไหมครับ ช่องว่าง ตรงนี้คือ ตรงนี้ด้านบนเห็นไหมด้านบนตรงนี้เห็นไหมช่องเนี่ย ด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้คือช่องว่างที่มันรั่ว ส่วนด้านล่างเป็นตรงนี้คือเป็นไอเสียที่มัน อ่า ที่มันจะต้องออกทางนี้แต่ทีนี้เนี่ยถ้ามันปิดมากปุ๊บเนี่ยมันรั่วออกตรงนี้ปุ๊บรอบต้นไม่มีกำลังเลยอารมณ์เหมือนรถถอดวาล์วทิ้ง ประมาณนี้ทั้งหมดนี้คือเรื่องของ rc วาล์วและ วาล์วในรถสองจังหวะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ